สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันหน่วยที่เจ็ดแล้วนะคะ หน่วยที่เจ็ดมีชื่อหน่วยว่าเด็กดีมีมารยาท เรื่องที่คุณครูขวัญจะสอนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่หนึ่ง การพูดให้ไพเราะ เด็กๆพร้อมจะเรียนแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การพูดให้ไพเราะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการพูดให้ไพเราะ เด็กๆจะต้องพูดอย่างไร คุณครูก็มีภาพนะคะ มาให้เด็กๆดู ภาพนี้คือภาพของเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชาย เวลาพูด เราต้องพูดยังไงคะ พูดจาให้ไพเราะ เด็กผู้ชาย เราพูดคำว่าครับ ต่อไปนะคะ เป็นภาพของเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงเวลาพูดเราพูดยังไงคะ เด็กผู้หญิงเวลาเราจะพูดให้ไพเราะเราต้องพูดคำว่า ค่ะ เด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ ครับ ค่ะ เด็กผู้ชายพูดครับ เด็กผู้หญิงพูดค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการกล่าวคำทักทายกันบ้าง ว่าเด็กผู้ชายจะพูดอย่างไร และเด็กผู้หญิงจะพูดอย่างไรนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพของเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายเวลาพูดจาให้ไพเราะในการกล่าวคำทักทายนะคะ เด็กผู้ชายจะต้องพูดคำว่า สวัสดีครับ ต่อไปเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ เด็กผู้หญิงเวลาพูดนะคะ จะต้องพูดคำว่า สวัสดีค่ะ เด็กๆลองพูดตามคุณครูดูสิคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาเรากล่าวคำทักทาย เด็กผู้ชายจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าครับ ส่วนเด็กผู้หญิงจะต้องมีคำลงท้ายก็คือคำว่าค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาพูดเราต้องพูดจาให้ไพเราะ ลองพูดใหม่ดูสิคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีภาพการเรียงลำดับเหตุการณ์มาให้เด็กๆดูนะคะว่าเหตุการณ์ไหนมาก่อน แล้วคุณครูจะให้เด็กๆลองเรียงลำดับเหตุการณ์กันนะคะ เราไปดูเหตุการณ์กันเลยค่ะ เรามาดูภาพเหตุการณ์กันนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ น้องโบชวนน้องฟ้าเล่นของเล่นด้วยกัน เหตุการณ์ลำดับที่สองนะคะ น้องฟ้ากล่าวคำขอบคุณที่น้องโบชวนเล่นของเล่น เหตุการณ์ที่สามค่ะ ขณะที่เล่นอยู่นั้น น้องเต้ได้เดินมาและชนใส่ของเล่นของน้องโบและน้องฟ้า เหตุการณ์ที่สี่ค่ะ น้องเต้กล่าวคำขอโทษ ที่เดินชนของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นลำดับที่ห้า ครูบอกหมดเวลาทุกคนช่วยกันเก็บของเล่นนะคะ คราวนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องนะคะว่าเมื่อกี้เหตุการณ์อันไหนที่มาก่อนนะคะ คุณครูก็มีภาพ A ภาพ B ภาพ C ภาพ D แล้วก็ภาพ E นะคะ ให้เด็กๆดูสังเกตนะคะว่าเหตุการณ์ภาพไหนมาก่อนนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าภาพไหนมาก่อนคะ A B C D หรือว่า E คะ คุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะว่าเด็กๆตอบเหมือนกับคุณครูหรือเปล่า ภาพเหตุการณ์ที่มาก่อนก็คือ ภาพ B นั่นเองนะคะ เป็นเหตุการณ์ลำดับที่หนึ่ง น้องโบชวนน้องฟ้าเล่นของเล่นนะคะ ส่วนเหตุการณ์ลำดับที่สองก็คือ ภาพ A นั่นเองนะคะ น้องฟ้ากล่าวคำขอบคุณน้องโบที่ชวนน้องฟ้าเล่นของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ เหตุการณ์ลำดับที่สามก็คือภาพไหนคะ ภาพ D น้องเต้เดินมาชนของเล่นจนล้มนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เหตุการณ์ลำดับที่สี่ก็คือ ภาพ C น้องเต้กล่าวคำขอโทษที่ชนของเล่นของเพื่อนนะคะ ลำดับสุดท้ายค่ะ ก็คือภาพ E นั่นเอง ภาพ E เป็นภาพที่เด็กๆช่วยกันเก็บของเล่นเมื่อเราเล่นเสร็จใช่ไหมคะ เด็กๆได้สังเกตดูรูปภาพและตอบเหมือนกับคุณครูหรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆดูว่าเมื่อคนอื่นทำดีกับเรา เราต้องทำอย่างไร คุณครูก็มีภาพมาให้ดูนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพที่ผู้ใหญ่ให้ของกับเราใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่ทำดีกับเรา เราต้องทำอย่างไร ภาพที่สอง เป็นภาพเพื่อนแบ่งขนมให้ทานใช่ไหมคะ เมื่อเพื่อนแบ่งขนมให้เราทาน เราต้องทำอย่างไร เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราต้องพูดคำว่าอะไรคะ เมื่อคนอื่นนะคะทำดีกับเรา เราจะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็พูดว่าขอบคุณครับ เด็กผู้หญิงพูดว่าขอบคุณค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เราต้องพูดจาให้ไพเราะ โดยที่เด็กผู้ชายจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าครับ เด็กผู้หญิงจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าค่ะทุกครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆดูนะคะว่า เมื่อเราทำไม่ดีกับคนอื่น เราไม่ได้ตั้งใจ เราต้องทำอย่างไร คุณครูก็มีภาพเหตุการณ์มาให้ดูนะคะ ภาพแรกเป็นภาพเด็กผู้ชายแกล้งเด็กผู้หญิง ทำขนมในจานหล่นลงพื้น ภาพที่สอง เป็นภาพเด็กผู้หญิงเดินชนเพื่อน แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสองเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดขึ้นกับเด็กๆ เด็กๆจะพูดคำว่าอะไรคะ เมื่อเราทำไม่ดีกับคนอื่น เราไม่ตั้งใจ เราต้องพูดคำว่าขอโทษ ถ้าเด็กผู้ชายต้องพูดว่าขอโทษครับ เด็กผู้หญิงเราก็จะพูดว่าขอโทษค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ดีกับคนอื่น เด็กๆต้องกล่าวคำขอโทษทุกครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนวงกลม วนทิศทางไปทางซ้าย เด็กๆมีกระดาษไหมคะ ถ้าคนไหนมีกระดาษ เด็กๆสามารถทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะ อ่าดูภาพแรกนะคะลูก ภาพแรกเราจะเขียนวนไปทางซ้าย เราก็ลากไปทางซ้ายนะคะ แล้วเราก็วนลงมา แล้วเราก็ลากขึ้นไปตามหัวลูกศร เด็กๆทำทันไหมคะ เขียนทันหรือเปล่า อ่ะต่อไปเรามาดูวงกลมที่สอง วนไปซ้าย ลงมา แล้วขีดขึ้นไปข้างบนนะคะ ภาพที่สามค่ะ ไปซ้ายลงล่างแล้วก็ขีดข้างบนนะคะ ภาพที่สี่ค่ะ วนไปซ้ายลงมาข้างล่าง แล้วก็ขีดขึ้นไปข้างบนตามหัวลูกศร ต่อไปค่ะ ภาพที่ห้า วงกลมที่ห้าแล้วนะคะ วนไปทางซ้าย วนลงมา แล้วก็ขีดขึ้นตามหัวลูกศรไป เด็กๆทำได้หรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆอยากจะลากเส้นเก่งๆ เด็กๆจะต้องฝึกหัดลากเส้นบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะลากเส้นได้เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆมารู้จักกับพยัญชนะไทย เด็กๆลองดูสิคะว่าตัวพยัญชนะไทยที่คุณครูนำมาให้คือตัวอะไรคะ ตัวพยัญชนะไทยตัวนี้ก็คือตัว พอสำเภา ในการอ่านนะคะ พอสำเภาเราจะอ่านออกเสียงพอ เด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ พอสำเภาพอ พอสำเภาพอ เวลาเราออกเสียงนะคะ พอสำเภาเราจะออกเสียงพอ แล้วเด็กๆลองสังเกตดูที่ตัวพอสำเภาสีฟ้านะคะ เห็นไหมคะ ในตัวพอสำเภาสีฟ้าจะมีเส้นวงกลมที่วนไปทางซ้ายแบบที่เราเขียนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ นี่ก็คือการเขียนที่ถูกต้องนะคะ การเขียนพอสำเภาจะต้องเขียนจากหัวไปนะคะ ม้วนหัวกลมก่อนแล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็จะได้เป็นตัวพอสำเภานั่นเองนะคะ ตัวพยัญชนะตัวต่อไปค่ะ คือตัวอะไรคะ ตัวนี้ก็คือตัววอแหวน วอแหวนนะคะ จะออกเสียงวอ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูสิคะ วอแหวนวอ วอแหวนวอ วอแหวนนะคะ จะออกเสียงวอ แล้วเด็กๆลองสังเกตดูในตัววอแหวนสีเขียวสิคะว่า เหมือนกับที่คุณครูให้เขียนเมื่อกี้หรือเปล่า วอแหวนเราก็ต้องเขียนจากหัวกลมขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไป เด็กๆจะต้องทำหัวก่อนนะคะ เวลาจะเขียนวอแหวน ต่อไปค่ะ ตัวพยัญชนะตัวนี้เราเรียกว่าตัวอะไรคะ ตัวพยัญชนะตัวนี้ก็คือตัวรอเรือ รอเรือนะคะ ออกเสียงรอ เด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ รอเรือรอ รอเรือรอ นี่ก็คือตัวรอเรือนะคะ เด็กๆลองดูพยัญชนะรอเรือ เห็นไหมคะ สีชมพู เราก็ต้องม้วนจากหัวขึ้นไปเหมือนกัน นี้เราใช้การม้วนหัววนไปทางซ้ายนะคะ เหมือนกับที่คุณครูได้สอนไปแล้ว เราจะต้องม้วนหัวกลมก่อน แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วเราก็จะได้ตัวรอเรือนะคะ เรารู้จักพยัญชนะกันไปแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะให้เด็กๆมารู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะว่า ตัวอักษรภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆรู้จักตัวอะไรเอ่ย วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆรู้จักตัว A ตัว A ตัวนี้นะคะ ออกเสียงแอะ A แอะ เด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ A แอะ A แอะ เด็กๆพูดได้ไหมคะ เวลาออกเสียงนะคะ ตัว A เราจะต้องออกเสียงแอะ A แอะ A แอะ เด็กๆลองหัดพูดนะคะ แล้วเด็กๆจะรู้ว่าการออกเสียงเราต้องออกเสียงอย่างไร เรารู้จักอักษรภาษาอังกฤษตัว A ไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาฝึกเขียนอักษร A กันบ้าง เด็กๆพร้อมจะเขียนแล้วยังคะ ถ้าใครมีกระดาษนะคะ สามารถเขียนไปพร้อมกับคุณครูได้เลย เรามาดูตัวแรกนะคะ ตัว A ตัวแรกการเขียนเราจะต้องลากเส้นลงมา เส้นที่หนึ่งนะคะ ลากลง เส้นที่สองก็ลากลง เส้นที่สามขีดตรงกลาง เห็นไหมคะ เราได้ตัว A มาแล้วหนึ่งตัว ต่อไปเรามาเขียนตัวที่สองนะคะ เส้นที่หนึ่งลากลง เส้นที่สองลากลง เส้นที่สามขีดตรงกลาง ต่อไปเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งลากลง เส้นที่สองลากลง เส้นที่สามขีดตรงกลาง ตัวต่อไปนะคะ เส้นที่หนึ่งลากลง เส้นที่สองลากลง เส้นที่สามขีดตรงกลาง ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นที่หนึ่งลากลง เส้นที่สองลากลง เส้นที่สามขีดตรงกลาง เห็นไหมคะ เราเขียนตัว A เราจะใช้เส้นทั้งหมดสามเส้นนะคะ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นตัว A แบบที่เด็กๆได้เห็นนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนับจำนวนแล้วก็บอกตัวเลขนะคะ เด็กๆนับตามคุณครูเลยค่ะ หนึ่ง เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ เด็กผู้ชายมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งนั่นเอง ใครตอบถูกเหมือนคุณครูบ้างเอ่ย ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง เด็กผู้หญิงมีกี่คนคะ เด็กผู้หญิงมีจำนวนเท่ากับ สอง นั่นเอง เด็กๆตอบถูกหรือเปล่าคะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ เด็กๆนับได้เท่ากับคุณครูหรือเปล่าเอ่ย คุณครูนับเรือสำเภานะคะ ได้เท่ากับ สาม ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆนับตามเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ ภาพแหวน นับได้เท่ากับ สี่ นั่นเอง มาดูภาพต่อไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆนับภาพเรือได้เท่าไหร่คะ ภาพเรือที่นับเมื่อกี้ได้เท่ากับ ห้า เด็กๆตอบถูกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกหัดนับเลขบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะได้นับเลขเก่งๆค่ะ เรารู้จักตัวพยัญชนะไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆจับคู่ภาพกับพยัญชนะ โดยรูปภาพจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ส่วนพยัญชนะจะอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ เรามาดูภาพแรก ภาพแรกภาพเรือสำเภา เรือสำเภาจะต้องตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ เรือสำเภาจะต้องตรงกับพยัญชนะตัวพอสำเภา ต่อไปค่ะ รูปแหวน รูปแหวนจะต้องตรงกับตัวไหนคะ สีอะไรเอ่ย อ่า รูปแหวนจะต้องตรงกับสีเขียวก็คือตัววอแหวนนั่นเอง อ่า รูปข้างล่างนะคะ เป็นรูปเรือ เรือจะต้องตรงกับพยัญชนะตัวสีอะไรคะ เรือจะต้องตรงกับพยัญชนะตัวสีชมพู ก็คือตัวรอเรือ เด็กๆทำได้หรือเปล่าคะ เราจับคู่ภาพกับพยัญชนะไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆนับจำนวนภาพและจับคู่กับตัวเลขว่าภาพตรงกับหมายเลขอะไรนะคะ เรามาดูเรือสำเภาก่อนเลยค่ะ เด็กๆนับเรือสำเภานะคะ หนึ่ง สอง สาม เรือสำเภานับได้สาม เลขสามสีอะไรคะ เลขสามสีเขียว เราก็ลากไปแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รูปเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายมีกี่คนคะ เด็กๆนับดูนะคะ หนึ่ง เด็กผู้ชายมีอยู่หนึ่งคน เลขหนึ่งสีอะไรคะ เลขหนึ่งก็สีชมพู เด็กๆก็ลากแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงนับได้กี่คน เด็กๆลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง เด็กผู้หญิงนับได้เท่ากับสอง เลขสองสีอะไรคะ เลขสองก็คือสีม่วงนั่นเอง เป็นยังไงคะเด็กๆ นับภาพแล้วก็หาตัวเลขเจอหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามานับกันต่อเลยนะคะ ภาพเรือว่าเรือมีเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรือเท่ากับห้านะคะ เลขห้าสีอะไรเอ่ย เลขห้าสีฟ้านะคะ เราก็ลากเส้นไปแบบนี้ ต่อไปค่ะ เป็นภาพของรูปแหวน เด็กๆลองนับแหวนนะคะว่ามีกี่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณครูนับได้สี่นะคะ เลขสี่สีอะไรเอ่ย เลขสี่สีน้ำตาล เราก็ลากเส้นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆนับจำนวนภาพได้หรือเปล่า แล้วจับคู่ตัวเลขได้ไหมคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูอักษร A กันบ้าง คุณครูจะให้เด็กๆหาอักษร A ที่ซ่อนอยู่ในภาพนะคะ แล้วก็บอกจำนวนว่าอักษร A ที่ซ่อนอยู่ในภาพมีจำนวนเท่าไหร่ เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะอักษร A ว่ามีตรงไหนบ้าง ตัวแรกนะคะ เด็กๆเจอได้ยังคะ อ่า อักษร A ตัวแรกตัวที่หนึ่ง คุณครูจะขีดเส้นเฉียงทับไว้นะคะ แล้วเด็กๆก็นับไปเลย ตัว A ตัวแรกนะคะ หนึ่ง ตัวที่สอง อยู่ข้างล่างนะคะ ตัวที่สาม อยู่ที่พื้น ตัวที่สี่ตรงไหนคะ ตัวที่สี่อยู่ที่กระดาน อีกหนึ่งตัวค่ะ เด็กๆหาเจอไหมคะ อ่า อีกหนึ่งตัว ตัวที่ห้าอยู่ที่ฝาผนังสีเทานะคะ เด็กๆลองนับดูสิคะว่า ตัว A มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว A นะคะ มีจำนวนเท่ากับ ห้า ตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆหาเจอแล้วก็นับได้เท่ากับคุณครูหรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆทำ เราเรียนจบแล้วนะคะ เราก็ต้องทำใบงาน หาใบงานใบแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนวงกลมนะคะ เห็นไหมคะ เขียนวงกลมที่วนทิศทางไปทางซ้าย คุณครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราต้องเขียนอย่างไร แล้วก็ข้างล่างนะคะ มีตัวพอสำเภา ตัววอแหวน แล้วก็ตัวรอเรือด้วยนะคะ เหมือนกับที่คุณครูสอนเมื่อกี้เลย การเขียนวนทิศทางไปทางซ้ายนะคะ ใบงานใบที่สอง คุณครูก็สอนไปแล้ว การเขียนตัวอักษร A ว่าเด็กๆจะต้องเขียนอย่างไร ลากลงมาเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็ลากลง เส้นที่สามก็ขีดตรงกลาง ถ้าเด็กๆได้ฝึกไปพร้อมๆกับคุณครู เด็กๆก็จะสามารถทำได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาทำใบงาน เด็กๆจะต้องเขียนชื่อแล้วก็เขียนห้องทุกครั้งด้วย วันนี้คุณครูก็สอนจบแล้วนะคะ ในเรื่องของการพูดให้ไพเราะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องที่คุณครูสอนด้วยนะคะว่า วันนี้เด็กๆได้เรียนอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในหน่วยถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ